สวัสดีครับผม เจอกันอีกครั้งครับผมอำนาจโซล่าเซลล์ครับผมวันนี้วันที่ 28 นะครับผมเมษายน 2564 นะครับผม วันนี้นะครับผมมีโอกาสเดินทางมาเจาะน้ำบาดาลนะผมที่โรงเรียน ซับทรายทองอำเภอวังน้ำเขียวจังหวัดนครราชสีมานะครับผมตอนนี้ก็เจาะได้ลงไปสัก 60 เมตร แล้วปรากฏว่ารถมีปัญหานะครับผม ตอนนี้ก็พื้นที่ตรงนี้ก็สูงลิบเลยนะครับผมอยู่บนภูเขา นะครับผมพื้นที่ตรงนี้น่าจะมีสัก100 กว่าเมตรนะครับผมสำหรับ FC คนไหนนะครับผมที่อยู่เขตวังน้ำเขียวนะครับผมสงสัยว่า พื้นที่ในบ้านเราเนี่ยเจาะบาดาลนะครับผมลึกกี่เมตรนะครับผม บอกไว้ตรงนี้เลยเขตวังน้ำเขียวน่าจะมีหลัก 80 ถึง 100 ขึ้นนะครับผม ตื้นๆนี่น่าจะหาลำบากหน่อยนะครับผมเพราะว่ามันเป็นพื้นที่สูงเป็นภูเขานะครับผม แล้วสภาพดินก็จะเป็นลักษณะนี้เลยนะครับผมเป็นดินร่วน ผสมกับหินนะครับผมอย่างเจาะบ่อบาดาลบ่อนี้ก็เจาะอยู่ที่โรงเรียนในตัวโรงเรียนเลยนะครับผม บรรยากาศก็ประมาณนี้ก็พอดีมีผู้ใจบุญนะครับผมจาก กรุงเทพนะครับผม มีจิตศรัทธานะผมมา บริจาค เจาะน้ำบาดาลแก่โรงเรียนฟรีนะผมเป็นกลุ่มเล็กๆนะผมจะพาไปทำความรู้จักกับพวกพี่เจ้าของแกหน่อยพี่ผู้ที่มาบริจาคหน่อย นะครับผมแกมาบริจาคตามโรงเรียนที่ขาดแคลนนะครับผมเรื่องการใช้น้ำอันนี้แกก็มาบริจาคแกก็ได้ว่าจ้างผมอำนาจโซล่าเซลล์มาเจาะให้นะครับผม อันนี้วันนี้ผมไม่ได้มาทำบุญนะผมวันนี้ผมมาเอาตังค์นะครับผมนู่นคนที่ใจบุญอยู่ตรงนู้นนะครับผมมองเห็นเป็นรถตู้นะครับมาเป็นหมู่คณะเลยนะครับผมเดี๋ยวจะพาไปทำความรู้จักกับพี่แกหน่อย อันนี้ก็นะครับผมก็เป็นนะครับผมพี่ๆหมู่คณะนะครับผมที่มาบริจาค นะครับผมเจาะบาดาลกับปั๊มน้ำให้แก่โรงเรียนที่ขาดแคลนนะผมเกี่ยวกับระบบการใช้น้ำนะครับผมสำหรับเด็กๆภายในโรงเรียน อันนี้สวัสดีครับผม
ครับ สวัสดีครับ
ครับผมมาจากไหนกันครับเนี่ย
จากกรุงเทพจากคนสรรหาครับ
จากคนสนานะนี่พี่ผู้ติดต่อผมอำนาจโซล่าเซลล์มาเจาะให้เนาะ
ใช่ครับ
อันนี้เป็นไงครับผมถึงได้รู้จักโรงเรียนของซับไทยทองเล่านะ
ก็พอดีมีเพื่อนมาเดินทางมา และก็ได้ติดต่อกับทางครู และประสานงานกันเรื่องขอบ่อ
นะครับผม
ก็เลยมาจัดให้สักบ่อหนึ่ง
สักบ่อหนึ่งถือเป็นการทำบุญนะครับพี่เนาะ
ครับผม
ครับผมอันนี้ก็อยากแชร์นะครับผมสำหรับ FC ทุกท่านหรือว่าพี่ๆท่านไหนที่ดูคลิปนี้นะผมเรื่องราวดีๆนะผมไม่ใช่คนรวยไม่ใช่คนร่ำรวยจากที่ไหนนะผมแต่มีจิตศรัทธา
ใช่
นะผมใจบุญสุนทานนะครับผม แบ่งปัน
มาโดยหมู่คณะ
หมู่คณะนะครับผม
ไม่ใช่คนเดียว
ไม่ใช่คนเดียว อันนี้น่าจะประมาณสัก 20 ชีวิต
ครับ
นะครับผมก็ถือว่าเป็นนะครับผมข้อคิดการทำที่ดีนะผมนี่ที่อยากให้โลกได้รับรู้นะครับผมสิ่งดีๆนะผมหาดูยากนะผม ไม่ต้องเป็นสสนะ
ไม่ต้องเป็นครับ
ไม่ต้องเป็นสสเป็นคนก็สามารถบริจาค
ใช่
ปั๊มน้ำโรงเรียนได้นะครับผมครับสวัสดีครับผมขอบคุณมากพี่
สวัสดีครับ
ครับสวัสดีครับอันนี้ครับผมมาตอนนี้ก็จะเดินทางกลับแล้ว นี่ ไม่มีสังกัดนะครับผม โรงเรียนไหนขาดแคลนนะครับผมอยากจะขอเดี๋ยวก็เผื่ออยากบริจาคอีก ก็สามารถเดี๋ยว add เบอร์โทรไว้ด้านล่างนะครับผมเผื่อมีใคร ขาดแคลนด้านการใช้น้ำนะครับผมติดต่อได้นะครับผมเบอร์โทรจะอยู่ด้านล่าง อันนี้ก็ตอนนี้ผมก็เจาะน้ำยังไม่ทันเสร็จหรอกเครื่องเสียซะก่อนนะครับผมพรุ่งนี้ค่อยว่ากันใหม่
ขออย่างเดียวบริการหลังการขาย
ไม่ต้องห่วงไม่พุ่งไม่แรงไม่คิดตังค์ ไม่พูดไม่แรงไม่คิดตังค์ ครับผมนะครับผมอย่างวันนี้ก็สวัสดีครับผม
ครับครับสวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดี
ครับสวัสดีครับครับ